สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาเมาท์มอยหอยสังกันดีกว่าเนาะโบทดู YouTube นะคะ ดูหลายๆคนแล้วก็ เพิ่งจะดูขวัญใจโบทนะ หลายปีแล้วอะ่ะ คือน้องเมอานะคะ น้องเมอา น้องเมอาเนี่ยเป็น วัยรุ่นรุ่นใหม่ คือถ้าเปรียบเทียบกับโบ๊ทเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นเขาน่าจะอายุห่างกับโบ๊ทยี่สิบปีได้นะ น้องเขาทำอะไรก็น่ารักสนุกไปหมดเลยนะ เขาเริ่มทำ YouTube เนี่ย ถ้าโบ๊ทจำไม่ผิดนะ เขาเป็น Beauty Blogger ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เบื่อเบื่อการทำแต่งน่งแต่งหน้า เขาก็เริ่มมีการไปท่องเที่ยว เพราะเขาได้ไปต่างประเทศบ่อยๆนะ ในเรื่องของการทำทำงานของเขาอะนะ แล้ว เขาก็มีในเรื่องของไลฟ์สไตล์ทั่วๆไป โอ้ยคนดูเขาเยอะมากนะน้องเขาน่ารักจริงๆอะแล้วไอ้ล่าสุดเนี่ยที่โบ๊ทเพิ่งดูเนี่ย เฮ้ย เขา เปิดแกะกล่อง แกะกล่อง คือเขา ไปหา คนที่อยากจะให้เขาสปอนเซอร์นะ ว่าเออ คุณมีอะไรก็ส่งส่งส่งมา เดี๋ยวเราจะจัดเปิดให้ แล้วเขาก็จะเลือกเลือกเลือกมา เขาบอกว่ามีคนส่งมาให้เขาเยอะมาก ก็ช่องน้องเขาอ่ะ เป็นช่องที่เป็นที่นิยมจริงๆอ่ะ น้องเขาเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งจริงๆพวกก็ดูหลายๆคนนะ แต่โบ๊ทชอบน้องเมย์มากเลยนะ โบ๊ทก็เลยมานึกถึงว่า โอ้ยถ้าโบ๊ทอยู่ Thai นะโบ๊ทคงแบบช้อปปิ้งออนไลน์ถล่มทลายเหมือนกัน ติ้งต่างว่ามีเงินเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าใน Thai เนี่ย ตอนก่อนหน้านี้โบ๊ทก็เห็นว่ามันมีร้านค้าใน Instagram เยอะแยะมากมายเลย ทุกสิ่งอย่างด้วยนะ พอมาในช่วงที่พวกเราจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย กิจการห้างร้านต่างๆก็ปิดกันหมด ก็กิจการขายออนไลน์ก็มากขึ้นใช่ป่ะ เฮ้ยมันมีตั้งแต่อาหารของใช้ต้นไม้ที่น้องเขาทำให้ดูนะ มีต้นไม้ มีอย่างผู้หญิงก็สวยๆงามๆตั้งแต่เสื้อผ้าเครื่องประดับหัวจรดเท้าเลยอะนะ เฮ้ยแบบโบทดูแล้วโหยทั้งอยากจะช็อปเองแล้วก็นึกถึงว่าถ้าโบทอยู่ Thai อะ โบทคงได้ขายของทางออนไลน์ได้ด้วย เพราะว่าอยู่อเมริกาเนี่ยพวกก็ขายของใน eBay อยู่ขายใน Facebook แต่ในใน Facebook เลิกขายแล้ว เพราะว่าช่วงที่ มีไอ้โรคระบาดมาเนี่ยนะโบ๊ทเจอพวกมากวนประสาทเยอะ โดยเฉพาะผู้ชายก็เลยเอาออกหมดเลยนะ ผู้ชายคือผู้ชายต่างชาตินะ ก็เลยก็เลยเลิกแล้วไม่อยากขายใน Facebook แล้วและอีกอย่างหนึ่งอ่ะโบ๊ทก็ไม่อยากให้ใครมาที่บ้านแล้วด้วยไง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเชื้อโรคมาหรือเปล่า ก็เลยปิดใน Facebook ไป แต่ว่าโบ๊ทก็ยังมีในร้านที่ eBay ร้านที่ Etsy แล้วก็ ขาย กับเว็บที่เป็นเว็บออกแบบเว็บดีไซเนอร์นะ ที่โบ๊ทขายหนังสือวาดหนังสือขายแล้วก็มี แก้วนะคะ ออกเขียนการ์ตูนใส่ในแก้วกาแฟ แล้วก็มีลายผ้าอื่นๆที่เป็นการออกแบบนะ ในส่วนของสต็อกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะสต็อกเนี่ยโบ๊ทก็ยังขายอยู่นะ ภาพแต่ว่าไม่ได้ขยันส่งเท่าไหร่ ก็คือมีขายของออนไลน์ แล้วก็ใน eBay เนี่ยก็จะขายได้มากสุดนะ แต่ไม่ได้ว่าได้ทุกวันนะ เพราะว่าข้าวของในร้านโบ๊ทเนี่ยจะมีปะปนกันเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้ง สกินแคร์บำรุงผิวอะไรพวกนี้ที่โบ๊ทไปซื้อใช้ด้วยแล้วก็มาขายด้วย แล้วก็มีพวกเสื้อผ้ามีทั้งของใหม่และของที่โบ๊ทใช้เองแล้วโบ๊ทเบื่อแล้วหรือโบ๊ทอ้วนขึ้นใส่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยรองเท้ากระเป๋า แล้วก็มีของที่ทำเองมากมายเลยนะ ถ้าคุณสนใจคุณก็เข้าไปดูนะคะ ลิงก์ร้าน eBay โบ๊ทนะอยู่ในช่อง description นะคะ ไปหาดูได้โบ๊ทมีตัวอย่างเสื้อผ้าเอามาให้ดูสัก สี่ห้า ชิ้นแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อผ้าที่โบ๊ทเพิ่งเอามาถ่ายรูปเพิ่มเติมนะคะ ถ้าคุณสนใจก็เข้าไปดูที่ร้านแล้วกันนะคะ นี่อย่างเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นไซส์ S นะคะ เฉพาะในอเมริกานะ ประเทศอื่นโบ๊ทไม่ส่งนะคะ เพราะว่าค่าส่งก็ไม่คุ้มคุณหรอกนะ นี่นะคะ อย่างตัวนี้อ่ะเสื้อตัวนี้นะคะ น่ารักน่ารัก เสื้อผ้าโบ๊ทอะไม่ช้ำ เพราะว่าโบ๊ทใส่แล้วก็รักษาอย่างดีนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารักน่ารัก เป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืด ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ผ้ายืดเปิดไหล่ด้วยแขนสั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ แล้วก็เจ้า ตุ๊กตาเขียวอันนี้ อันนี้ก็ขายนะคะ แต่นี้ขายอยู่ใน Etsy นะ ตัวนี้ขายอยู่ใน Etsy ขายตัวนี้ด้วยแล้วก็มี pattern ขายด้วยนะ ใครที่สนใจจะอุดหนุนสินค้าป้าโอ๊ตหรือสนใจอยากจะดูว่า เอ๊ะโบ๊ทมีอะไรขายบ้างนะคะ คุณเข้าไปดูได้ที่ร้านนะคะโบ๊ทจะใส่ลิงก์เพิ่มให้แล้วกัน มีทั้งร้านใน eBay ร้านใน Etsy แล้วก็ลิงก์อื่นๆข้างล่างเนี่ย คุณคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ มันลิงก์เข้าไป ถึงโซเชียลทุกที่ที่โบ๊ทมี แล้วก็ร้านอื่นๆ ทั้งที่ขายหนังสือขาย แก้วกาแฟเซรามิกนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่โบ๊ททำนะ อยู่บ้านก็ขายของไปนะคะ แต่ว่าใน Thai นี่จริงๆเลยอะเฮ้ย แบบเห็นแล้วโหย ทั้งอยากจะอุดหนุน ทั้งอยากจะขายเองอะนะ เออ นะคะ แล้วคุณคุณทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง คงจะยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหม เพราะว่าตราบใดที่เจ้าโรคที่เข้ามาบุกโลกยังไม่ไปไหนสักทีเนี่ย พวกเราก็ยังคงต้องอยู่ในสภาวะที่ติดติดขัดขัดกันต่อไปอะนะ พวกก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตกันนะคะ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ